อ่าก็ สวัสดีกันด้วยอยู่กับผม Lastnight GT นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา cast เกมเศรษฐีของเซิร์ฟไทยนะครับ ก็มีอีเวนต์อ่าฟองสบู่ปืนเขาเรียกว่าอะไรวะ ดูก่อน ปืนฟองสบู่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงสักนิดนึง โอเค ซึ่ง ผมก็ทำการได้มันมาแล้วแหละ นะ นี่ได้มาแล้ว ชึบ อ่ะ ดูความสามารถของมัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถูกกักกักขัง และจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อย โอ้นับว่าเป็นอะไรที่โคตรเกรียน นะ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็ทำให้ผมได้จี้ใหม่มาสองจี้ นั่นก็คือจี้หมวกนักไล่ล่า แล้วก็จี้ปืนฟองสบู่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสภาพตอนเล่นเกมกันเลย ไปชมกันเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้ว
ทอยลูกเต๋าเลย
อ่ะ ดูก่อน
ตาฉันแล้ว Double สิบ
อ่า ก็ยังชั่ว ของเล่นดิ อ่า
เลือกพื้นที่สร้างของเล่น
สุดยอด
ตาฉันแล้ว สี่
สุดยอด
Double หก
อืม ผมมีขโมยมาเบิ้ลด้วย โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
โห สุดยอด
Double สิบ
รอให้มันมารัศมี สามไมล์ห้าไมล์ <laughs> อะไรวะ ช่างมัน โดนดูดตังค์รัวๆเลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตาฉันแล้ว
โอกาสแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง ก็แปลนออกสองครั้งเลย แปลนเราสาม สามสามเปอร์เซ็นต์ไม่ออก แปลนมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมมันออกวะ ซื้อต่อด้วยอะ
ยอด พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จะเล่นแม่งให้ยับเลย ก็มีหน้ากลับไปเจอพ่อแม่อีก
ตาฉันแล้ว
ไปสามไป
สาม
แม่เหล็กเพิ่มยังล่ะ อ่ะ จะได้ดูประสิทธิภาพของมัน
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก
เอาไหมล่ะ ต้องเขย่าแล้วเนี่ยอ๋อลูกรถอ่ากล้วย
ห้า
อะไรวะทำไมมัน โอ พี อย่างนี้วะ
ตาฉันแล้ว แปด
ผมมีความรู้สึกว่าบางครั้งเกมก็สร้างมาแบบ ยังไงอะมันแบบความแฟร์มันไม่เท่ากันอะ
อาคารสามหลัง
อืม ดีแล้วแหละใช้ขยะเปลืองๆไป
หก ตาฉันแล้ว สาม
<laughs> หลุดไปหลุด
ห้า ตาฉันแล้ว
ก็ อันนี้ก็เพิ่งหายไข้มา สักประมาณวันหนึ่งได้แล้วล่ะมั้ง ซื้อต่อแม่งเลยสิ ไม่เรา ลองไหมล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค double สอง
โอ้
เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ตาฉันแล้ว
โอ้ยแหลกแหลก
สิบเอ็ด double สิบ
อ้อ
หก
โหมึงเอาไปหมดทุกเมืองเลยก็ได้ไป
เจ๋งอะ
ให้หมดเลยเนี่ย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไว้
สิบเอ็ด
ถ้าผิดไปนิดเดียวแหละโอ้
สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว double สิบสอง เลือกพื้นที่วางระเบิด
เอ้ย เออแต่อย่างนั้นขยะก็หมดแล้ว
ตาฉันแล้ว
อ่า เพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุที่เรา ต้องไปแปด
double สิบ ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
<laughs> ร้องไห้
ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อแหลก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 หก
เก้า
เพราะ
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
มึงได้สี่สิบห้าเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะ เอ้า ไม่ได้ซื้อคุกกี้มาเหรอ
ห้า
อะไรวะ ลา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  วายวาย ตายแน่มึงตายตาย ตายแน่มึงตายตาย เล่นแม่งให้ยับบอกแล้ว
ยอด
เอ้าฟองน้ำไม่ออก
Double แปด
เอ้า
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
โอ้ดูดตังยับไปดิงี้ ดูดตังกูยับเลยสิ
แปด
ดูดตังกูยับเลย ดูดจริงดูดจังนะ ของเล่นมาดิ
เลือกพื้นที่สร้างของเล่น
เอ้ากด เฮ้ยเฮ้ยขยันไอ้เขย่ามันมาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้วายเอาแล้ว มันเล่นกูแล้ว แม่งเล่นกูแล้ว อ่ะ ดึงกูไปได้เลยไป ดึงดึงกูไปก่อนนะ โอ้
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
สุดยอดเลย ตัดนางฟ้าด้วยไง ไปไหนดีวะ คูคีก็หมดอ๋อ
เจ็ด
ตกมือตัวเองโอเคอยู่ ไม่ไหวเลยว่ะ
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมบางทีไอ้เริ่ม sniper เนี่ย บางที มันก็แบบ ยังไงอะ ไม่รู้ดิ มึงดึงใครมึงดึงใคร
ตาฉันแล้ว
<laughs> ไป double สิบสองเลย
เก้า
อ้าว ตาย
Double สี่ ตาฉันแล้ว ห้า
หมวกไม่ออกเลยเว้ย อ่ะดูนะครับจำนวนเขย่าไม่มีนะดูนะมันจะเขย่าได้ไหม
เลือกพื้นที่สร้างของเล่น
จำนวนเขย่าไม่มี อ่ะครั้งนี้เขย่าไม่ได้ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แปด
แปด
ยอดกล้วยทอดสองถุง สุดยอดอันเนี้ย
เลือกพื้นที่สร้างของเล่น
หมันไส้หมันไส้กูสร้างทับแม่งเลยจำนวนเขย่าไม่มี เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้จำนวนเขย่าศูนย์เห็นไหม ฮะ แล้วมันมาเขย่าได้ไงวะ
แปด ตาฉันแล้ว
งงว่ะ
เจ็ด
หงายตึ๊บเลยอ่ะ หงายตึ๊บเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ
สิบ
โอ้โหตกบ้านตก
ไม่นะ Double สิบสอง
<laughs>
สุดยอด สี่ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว ห้า
เออสุดยอด จริงๆนะผมไม่เคยแพ้ไอ้ไม้คอน
แพ้แล้ว
อาหา
Double สิบสอง
อาหา สุดยอดเลยเวล่ะเหี้ยแพ้ชิบะ
เก้า ตาฉันแล้ว สาม
อะไรมึงวะ หมวกก็ออก
สิบเอ็ด
เดี๋ยวบุสองให้กูหน่อยไม่ได้ล่ะก็เตือน
เสี่ยงดวง
เชิญไปไขลาน
ตาฉันแล้ว
เจ็ด
เก้า
ปล่อยเล่นอัตโนมัติแม่งไว้มันไส้
ตาฉันแล้ว เก้า ไม่นะ
โอ้เจ๊ทวดเจ๊ทวด อืม
สิบเอ็ด
คิดจะเอาโทริซึมมาเหรอค่ะไม่มีทาง อืม
ตาฉันแล้ว
<laughs> โอ้โอ้กูยอมใจเขาเลย มีแต่แลนด์มาร์ค
สิบ
อ๋อ
Double สอง สิบ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
ไอ้เหี้ยแหลกมันจะทอยสิบเอ็ด
ตาฉันแล้ว สิบ ไม่นะ
โอ้ล้มละลายถึงไงกูอะ
แปด ตาฉันแล้ว
ความสามารถไม่ออกเลยอะอะไรวะ
แปด
นี่ฟองสบู่มึงมึงไม่ยอมตกเลยน่าโกง
Double สิบสอง
คืออะไรวะไม่ยอมตกเลยอะ
เสี่ยงดวง เจ็ด ตาฉันแล้วคริสตัล
ห้าดิ
เก้า
ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้
สิบ
ปวดหัวจริง
เสี่ยงดวง
ไอ้เหี้ยสุดสุดยอดระเบิด โอ้โห แล้วไม่ใช้ คิดจะดึงคิดจะดึง ไม่ให้เอ้า
ตาฉันแล้วไม่นะแล้ว
เออ อย่างนั้นมันก็เอาเราออกได้จากไอ้นี่แหละ
สาม
โอ้ล้ม ล้ม ล้ม ยอม ยอม
ไม่นะ
ไป อีกสักตาหนึ่งไป
เกือบชนะแล้วเชียว
อีกสักตาหนึ่งไป
มาเลยมาเลย
อยู่ตรงไหม ตามเมื่อกี้เขาเรียกว่า warm up นี่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกม เกม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สิบสอง เก้า ตาฉันแล้ว Double สิบ เลือกพื้นที่สร้างอาคารสามหลัง ตาฉันแล้ว ห้า
รู้สึกแปนช่วงนี้มึงไม่ออกกันนะแปน
เจ็ด
แปนเน่าหรือเปล่าวะ มึงต้องสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ร้องไห้
ตาฉันแล้ว double สองใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะแล้ว double หก ตาฉันแล้ว เก้า
ลูกเต่าดีหรือเปล่าวะเนี่ย <coughs> เต่าดีการ์ดดี
ห้า
โอ้ <coughs> กูมีเต่านี่เกินร้อย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double สี่ ตาฉันแล้ว double แปด
เออ double อีกครั้งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
เนี่ยเรามึงไม่ double อีกครั้งนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
โอ้ เกมเฮงซวย
หก ตาฉันแล้ว เจ็ด ห้า ตาฉันแล้ว double แปด ตาฉันแล้ว หก
แล้วเราเป็นตรงนั้นตรงนั้นได้แล้วเราทำอะไรวะ
หก
เออวะ
เสี่ยงดวง
เราทำ ทำตรงนั้นได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่มีอะไรนะ ร้องไห้ไหมล่ะ
ตาฉันแล้ว
ขายเมืองเลยไหมล่ะ ไอ้เหี้ยร้องไห้
เก้า
กูเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
บอกแล้วว่ากู warm up
ที่
ไม่เชื่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาจริงอะเด็กยังร้องอะ
สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
เอ้ยแต่ว่าสองแมตช์แล้วนะ ฟองสบู่ยังไม่ออกเลยอะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
จบเกมได้แต่ยังไม่จบดีกว่า
Double สิบสอง
เอ้า
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก
ทำอะไรดีวะ เอาดึงเอาไปตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้อะดึงไปเฉยๆอะ
ตาฉันแล้ว
แปนมึงยังออกเหรอ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง
อ่ายังโอเคอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่รู้อย่างงี้ก็เสร็จดี เสร็จดี เสร็จดี นี่
เจ๋งอ่ะตาฉันแล้ว
ทักษะของฟองสบู่นะครับ
สิบเอ็ด
แค่นี้เกมก็โอเวอร์แล้วไอ้น้องรัก ออกมาก็ล้มละลาย
แปด
นี่แล้วมันก็จะทำให้ติดฟองสบู่อย่างนี้แล้วก็จะชนะแบบล้มละลายอย่างนี้
ยอด
อ่า เล่นมาสองตากว่าจะออกว่าฟองสบู่เรา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย level up แล้วเฮ้ย โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่มารีวิวเฉยๆ ก็แค่นี้แหละ ก็เอาไงอะลายไงดี ก็ บ๊ายบายครับผม